นี่สินะชีวิตหรูหราฟูฟ้าที่ฉันต้องการ มันต้องเป็นแบบนี้ สำหรับที่นี่นะคะ บรรยากาศความเป็นส่วนตัวส่วนตัวด้วยบ้านเดี่ยวหลังใหญ่เพียง สี่สิบสอง ยูนิตเท่านั้นเอง โดยที่นี่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองไวเล่ประเทศเดนมาร์กนะคะ และที่นี่นะคะ Bangkok Boulevard รามคำแหงวงแหวนนะคะ โดยเห็นส่วนกลางตรงนี้รู้สึกเหมือนอะไรรู้ไหม รู้สึกเหมือนได้อยู่ต่างประเทศเลยทีเดียวสำหรับพื้นที่ส่วนกลางของที่นี่นะคะ ประมาณหนึ่งไร่เลยทีเดียว โดยที่นี่นะคะได้ดัดแปลงไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรม และแนวคิดนะคะ มาจากเมืองไวเล่ประเทศเดนมาร์ก และที่เห็นอยู่ด้านหลังของนิดนี้เองนะคะ ก็คือสนามเด็กเล่นนั่นเอง โดยดัดแปลงนะคะ เห็นชั้นล่างนี้ไหมสำหรับชั้นล่างนะคะ ก็เป็นตะข่ายไว้ให้สำหรับเด็กๆนะคะ ได้ปีนป่ายเล่นกัน โดยชั้นสองนะคะ ได้เป็นพื้นที่ของผู้ใหญ่นั่นเอง สามารถเดินขึ้นไปชั้นสอง ชมวิวโดยรอบได้เลย ถัดไปค่ะจะเป็น Kids Room สำหรับ Kids Room ตรงนี้นะคะ ไว้สำหรับลูกน้อยของเราค่ะ ได้พัฒนาศักยภาพนะคะ และด้านหน้านะคะก็จะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือ ซึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำกลางแจ้ง จะมีขนาดประมาณห้าคูณสิบหก เมตรนะคะ โดยจะแยกสระเด็กไว้ให้ด้วย โดยริมสระนะคะก็จะมี sunbed นะคะ ไว้รองรับเวลาเรามานั่งแบบชิลๆกันริมสระนะคะ โดยด้านหน้านะคะก็จะเป็น guest lobby นะคะ ไว้สำหรับรองรับแขกหรือว่าเรานะคะสามารถมานั่งรอลูกน้อยเวลาเล่นเครื่องเล่นได้นะคะ และมีกระจกบานใหญ่นะคะ ไว้สำหรับมองออกมาเห็นวิวด้านนอกได้อย่างร่มรื่นสบายตาเลยค่ะ สำหรับอาคารคลับเฮาส์นะคะ จะมีชั้น สอง และชั้น สาม ด้วย ขึ้นมาที่ชั้น สอง นะคะ ก็จะเจอกับ room theater ก่อนเลยสำหรับ room theater ที่นี่นะคะ จัดที่นั่งไว้ให้แบบไล่ระดับ แล้วก็มีจอโปรเจคเตอร์มาให้ด้วย ให้บรรยากาศเหมือนโรงหนังเลยทีเดียว ถ้ามีป๊อปคอร์นอีกหน่อยนี่ก็คือดูไปกินป๊อปคอร์นแบบเพลินๆไปได้เลย และชั้น สอง นี้นะคะ ออกมาก็จะเจอกับ fitness room ค่ะสำหรับ fitness room ของที่นี่นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ให้เล่นแบบครบครันเลยทีเดียว และมีกระจกบานใหญ่นะคะ ไว้สำหรับมองออกไปยังวิวสวน ออกกำลังกายไป มองวิวสวนไปเพลินๆนะคะ ขึ้นมาที่ชั้น สาม ก็จะเจอกับ Co-working Space นะคะสำหรับห้องนี้นะคะ ออกแบบให้ดูแบบ cozy สุดๆเลย มีโซนให้นั่งอ่านหนังสือและนั่งทำงานเป็นส่วนตัวก็มี และมีโต๊ะยาวนะคะ ไว้สำหรับรองรับใครนะคะ ที่มากันหลายๆคน หรือมา brainstorm กันที่ห้องนี้ได้เลยนะคะ และถ้าใครทำงานแล้วตาล้านะคะ สามารถเดินออกไปนะคะ แล้วก็มองวิวสวนได้นะคะ พักสายตากันสักนิดนึงแล้วค่อยมาทำงานต่อค่ะ แกนวริน Property คุณนิ และตอนนี้นะคะเราอยู่หน้าบ้านหลังใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งจะเป็นบ้าน type Captivate นะคะ ซึ่งเป็นบ้านที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโครงการเลยนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะจะออกแบบเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดนะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นทั้งหมดแล้วก็หน้ากว้าง โดยบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร และที่ดินเริ่มต้น หกสิบเก้าจุดสอง ตารางวาค่ะสำหรับ type นี้นะคะจะออกแบบให้เป็นพื้นที่ semi outdoor มากที่สุดใน สาม แบบบ้านเลยทีเดียว และมีการออกแบบเส้นสายให้เป็นกรอบครอบ balcony ชั้นสองนะคะ แล้วก็ออกแบบ facade ด้านบนนะคะ ไว้สำหรับบังแดดที่เห็นสีน้ำตาลน้ำตาลนั่นนะคะใช่แล้วค่ะ ไว้บังแดดแล้วก็บดบังสายตาให้เป็นส่วนตัวมากขึ้น โอเคค่ะ ขอแวะนั่งพักผ่อนตรงนี้สักพักหนึ่งเนาะเพราะเริ่มร้อนแล้วเมื่อกี้จากหน้าบ้านเนาะโอเค จากหน้าบ้านเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะเจอจุดแรกเลยค่ะ คือจุดอาคารจอดรถสำหรับที่นี่นะคะ สามารถจอดรถเรียงกันได้ถึง สาม คันเลยทีเดียว และแอบเห็น แอบเห็นจุดสำหรับเป็นห้องเก็บของ ซึ่งที่นี่นะคะ ให้ห้องเก็บของแบบแบบจุกๆเลยค่ะ จะเป็น สอง ห้องนะคะ จะเป็นห้องที่สามารถเก็บพวกไม้ม็อบหรือไม้กอล์ฟหน้าบ้านได้ด้วย และอีกประตูบานหนึ่งนะคะ จะเป็นประตูบานเลื่อนนะคะ ไว้สำหรับเก็บพวกอุปกรณ์ทำสวน หรืออุปกรณ์ล้างรถก็ได้ และมีประตูทางเข้าอีกประตูหนึ่งนะคะ ติดตั้ง digital door lock มาให้แล้วด้วย สามารถเปิดทะลุไปห้องครัวได้สบายๆเลยค่ะ และที่นี่นะคะได้ติดตั้งจุด อี วี Charger มาให้แล้วด้วย ส่วนที่นิดนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ คือจุด semi outdoor จุดแรกของบ้านเลยค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะจะจัดให้เป็นลานอเนกประสงค์ สามารถวางโต๊ะนั่งพักผ่อนก็ได้ หรือวางโต๊ะชมสวนข้างบ้านก็ได้ เพราะตรงนี้นะคะจะเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นห้องนอนด้านล่าง และสวนหน้าบ้านนั่นเองค่ะ และแอบเห็นเมื่อกี้ทางขึ้นหน้าบ้านนะคะ ทางขึ้นประตูทางหลักเข้าบ้านค่ะ จะทำเป็น slope ไว้ให้รองรับผู้สูงอายุหรือบ้านไหนที่มีลูกน้อยนะคะ ไว้เข็นขึ้นบ้านได้สะดวกสบายมากเลยค่ะ พอเข้ามาในบ้านนะคะ ก็จะเจอกับ living room เลยค่ะสำหรับจุดนี้นะคะจะเห็นไหมว่า โอ อา ขนาดไหน จุดนี้นะคะทั้งกว้างและดู โอ อา เลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะที่นี่นะคะออกแบบด้านข้างนะคะ ให้เป็นกระจกเต็มบาน และเป็นกระจกเข้ามุมด้วยทำให้สามารถมองเห็นวิวด้านนอก และเชื่อมต่อกับวิวสวนได้กลมกลืนกับธรรมชาติอีกด้วย อีกทั้งตรงนี้นะคะ ห่างกับระยะทีวีพอสมควรเลย และสามารถวางทีวีได้ขนาดถึง สามสิบสอง นิ้วเลยทีเดียวกว้างจริงๆนะบริเวณนี้บอกเลย เวลาเพื่อนมาก็ไม่อึดอัดด้วยนั่งได้หลายคน และจุดนี้นะคะจะเรียกว่าเป็น common area ก็ได้ค่ะ เพราะเชื่อมต่ออีกหลายจุดในบ้าน นั้นเราไปชมจุดต่อไปกันเลยค่ะ และบริเวณถัดมานะคะที่เชื่อมต่อกับ living room นะคะ จะเป็นอีกจุดหนึ่งไปดูกันค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่ไว้สำหรับรองรับผู้สูงอายุ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะออกแบบให้เป็นพื้นไร้ step ไม่ว่าจะเป็นทางเข้าห้องนะคะ และก็ทางเข้าห้องน้ำนะคะ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้สูงอายุมากๆเลยนะคะ safety สุดๆ และมีห้องน้ำในตัวสำหรับห้องนี้นะคะ สามารถวางเตียงแล้วมีที่เหลือๆด้วย สามารถตกแต่งตู้โต๊ะเพิ่มเติมได้อีกด้วย และบริเวณนี้นะคะ จะเป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ ไว้เชื่อมต่อกับสวนด้านหน้าบ้านนะคะ แต่ในอนาคตจะต่อเติมเป็นห้องทำงานก็ได้ หรือจะทุบกระจกออกแล้วก็ขยายห้องก็ยังได้เหมือนกันค่ะ ไปดูห้องถัดไปดีกว่า เพราะจุดนี้เชื่อมต่อหลายจุดเลยทีเดียว จุดถัดไปนะคะก็คือจุดนี้นั่นเองค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะจัดให้เป็น Double Living Room นะคะ จุดนี้ก็สามารถมานั่งพักผ่อนได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เชื่อมต่อกับบานกระจกด้านหลังนะคะ สามารถเปิดระบายอากาศนะคะ แล้วก็รับแสงธรรมชาติได้ด้วย ถัดมาค่ะอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นมุมรับประทานอาหารนะคะ สามารถวางโต๊ะเป็นแนวยาวได้ถึง แปด ที่นั่งเลยทีเดียว แต่ถ้าวันไหนที่เพื่อนมาเพิ่ม สามารถวางหัวท้ายได้อีกเป็น สิบ ที่นั่งเลยเนาะอ่ะมาต่อกันยาวๆเลย ตามมาตามมา ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะจะเห็นว่าเป็นการออกแบบให้มีเคาน์เตอร์บาร์ไว้ด้วยนะคะ จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ไว้สำหรับจิบวงจิบไวน์หรือปาร์ตี้เวลาเพื่อนมาก็ได้ หรือสามารถดัดแปลงให้เป็นห้องสำหรับเก็บไวน์ก็ได้ด้วยนะคะ จริงๆตรงนี้นะคะ ถ้าเป็นบ้านมาตรฐานจะเป็นห้องนะคะ จะกั้นเป็นห้องไว้ แต่ที่นี่เขาเป็นไอเดียนะคะ ว่าสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากให้เป็นห้อง สามารถทุบและขยายเป็นห้องทานอาหารที่ยาวขึ้นได้เหมือนกัน ซึ่งบริเวณนี้นะคะจะเห็นว่าเชื่อมต่อไปยังครัว ซึ่งครัวที่นี่นะคะ ตกแต่งให้เป็นตัว ยู เลยทีเดียว ให้เป็นตัว ยู เพื่อสามารถทำกับข้าวและมีพื้นที่ในการแบบ cooking ได้เลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นกระจกนะคะ กระจกบานยาวเลยทีเดียว อุ้ยเห็นไหม เมื่อกี้ที่ดังคืออะไรรู้ไหม คือ shock sensor นั่นเอง ไว้สำหรับเป็น safety ในบ้านเรานะคะสำหรับกระจกบานนี้นะคะ ไว้รับแสงธรรมชาติ และก็ฆ่าเชื้อในห้องครัวได้ด้วย และประตูด้านข้างนี้นะคะ จะทะลุไปยังในโซนของ maid area นะคะ จะมีห้องแม่บ้านด้วย แล้วก็มีห้องน้ำในตัว โดยโซนด้านหลังนะคะ จะเป็นลานซักล้าง และลงเสาเข็มให้แล้วเท่าตัวบ้านนะคะลืมบอกไปค่ะเมื่อกี้มีห้องน้ำตรงส่วนนี้ด้วย ไว้รองรับสำหรับแขกที่มาบ้านนะคะ ไปดูจุดอื่นกันต่อดีกว่า อุ๊ย อุ๊ย ก่อนจะผ่านมุมนี้ขอแนะนำสักนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ไอ้ที่ดังตืดตืดตืดน่ะนั่นระบบ shock sensor ที่บอกไปนะคะ ซึ่งจุดนี้นะคะจะควบคุมระบบ safety ภายในบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น shock sensor หรืออะไรต่างๆ นานานะคะ ไว้ control นะคะอ่าสมมุติว่ามีใครหรือแรงสั่นสะเทือนเปิดหน้าตรงหน้าต่างอะไรก็จะแจ้งเตือนมาตรงนี้เลยนะ และอีกจุดหนึ่งนะคะจะไว้ control ในส่วนของการเปิดปิดไฟและแอร์ทั้งหมดภายในตัวบ้านนะคะ หรือสามารถดูได้ในแอปรู้ใจที่ทางโครงการจัดทำไว้ให้ค่ะ มากันต่อ ประตูบานนี้นะคะจะเชื่อมต่อกับจุดจอดรถนะคะ ไว้สำหรับเวลาซื้อของมาเยอะๆ แล้วขนของเข้าห้องครัวได้แบบง่ายๆ ไม่ต้องเดินอ้อมไกลเนาะและตรงนี้ก่อนขึ้นไปชั้นสองนะคะ ขอแนะนำตรงนี้น้อยนึง ตรงนี้นะคะ ที่เห็นห้องด้านล่างบันไดนี้นะคะ ก็คือห้องเก็บของนะคะ และเป็นห้องควบคุมระบบไฟภายในบ้านด้วยสำหรับบันไดของที่นี่นะคะ จะเป็นแบบคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะทำให้เวลาเราเดินขึ้นเดินลงอะค่ะ ไม่มีเสียงและมีความแข็งแรง ขึ้นมาชั้นสองให้ความรู้สึกแบบโล่งมาก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าที่นี่ออกแบบเพดานให้สูงพิเศษถึง สามจุดสี่ เมตรเลยทีเดียว อีกทั้งความพิเศษของชั้นนี้นะคะ พื้นยังเป็น เอส พี ซี ทั้งชั้นด้วยนะคะ จะไม่เหมือนชั้นหนึ่ง ที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ คือ Family Area นะคะ ที่เป็นมุมพักผ่อนและเป็นจุดรวมตัวของครอบครัวบนชั้นสองได้เลย หรือจะนั่งดูหนัง หรือจะดัดแปลงให้เป็นมุมออกกำลังกาย หรือมุมทำการบ้านนะคะ ก็ได้เช่นเดียวกันและตรงข้ามจุดนี้นะคะ ก็จะออกแบบให้เป็นชั้นลอยนะคะสำหรับชั้นลอยตรงนี้นะคะ สามารถออกแบบให้เป็นมุมพักผ่อน มุมทำงานก็ได้ หรือจะเป็นห้องพระก็ได้ เพราะจุดนี้ถือเป็นจุดสูงที่สุดของตัวบ้านเลยทีเดียว ขอขึ้นไปหน่อยนะ คือเห็นแล้วอยากขึ้นไปอะเพราะเป็นจุดสูงสุดของตัวบ้าน โห ขึ้นมาแล้วมีพื้นที่เหลืออีกนะคะทุกคน กว้างมากเลยทีเดียว
พื้นที่อเนกประสงค์
เป็นพื้นที่อเนกประสงค์สามารถดัดแปลงได้ตามความต้องการของเจ้าของบ้านเลยค่ะ ไปจุดอื่นกันต่อดีกว่า สำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนใหญ่ของบ้านค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งออกแบบให้แบบโอ่อ่ามากเลยทีเดียวนะคะ อย่างที่บอกไปว่าเพดานสูงถึง สามจุดสี่ เมตรนะคะ โดยเข้ามาก็จะเจอกับตรงนี้เลยมุมพักผ่อนนะคะ ซึ่งมุมพักผ่อนเนี่ยค่ะ สามารถออกแบบให้เป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ เห็นไหมกว้างขวางมาก อย่างกับโรงแรม ห้าหก ดาวเลยทีเดียว ถัดมานะคะก็จะเป็นเตียงขนาดใหญ่ใหญ่เลยนะคะสำหรับเตียงขนาดใหญ่นี้นะคะ วางเตียงแล้วก็ยังมีที่เหลืออีก เห็นไหมดัดแปลงได้หลายอย่างเลยนะคะ ให้ตอบโจทย์เจ้าของห้อง และด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นระเบียง ระเบียงยาวเลยทีเดียว ซึ่งสามารถวางโต๊ะ จิบชา จัดเป็นสวนหย่อมหรือห้องนี้นะคะ ออกแบบให้เป็นที่พัตต์กอล์ฟของคุณพ่อคุณแม่ได้ ถัดมาจะเป็น Walk in Closet มาดูแล้ว พื้นที่ Walk in Closet นะคะ ซึ่งออกแบบให้เป็นตู้เสื้อผ้าด้านหนึ่งนะคะ และอีกด้านหนึ่งเป็นราวแขวน แล้วก็มีมุมสำหรับแต่งนงแต่งหน้าได้นะคะ และก็จะเป็นห้องน้ำในตัว ไปดูกันดีกว่าว่าห้องน้ำจะใหญ่สมชื่อ Master Bedroom ไหม ไปเลยสำหรับห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ ใหญ่ไหม ใหญ่จริงๆนะคะ อย่างเช่นเดียวกันค่ะ พอเป็น Master Bedroom อะไรก็ต้องพิเศษพิเศษนะคะ จะเป็นอ่างล้างหน้ามาให้แบบ His and Her อ่างอาบน้ำไว้แช่ตัวหรือจะอาบน้ำบริเวณนี้ก็ได้ และยังมี Rain Shower และ Hand Shower มาให้ด้วย ส่วนโถสุขภัณฑ์ของที่นี่นะคะ จะเป็นแบบ auto ด้วยค่ะ ไปดูห้องนอนรองกันดีกว่าค่ะ ว่าจะใหญ่ขนาดไหน ไป สำหรับห้องนี้นะคะ ห้องนอนรองห้องแรกของเรา จะเป็นห้องที่เข้ามาแล้วจะนึกถึง K-ป๊อป เลยทีเดียว เพราะอะไรตกแต่งให้แบบเกาหลีเกาใจมาก มีความสดใสแบบละมุนน่ะสำหรับห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนรองที่ไม่ได้เล็กนะ เพราะวางเตียงแล้วมีพื้นที่เหลือๆ เห็นมุมนี้ไหม มุมนี้สามารถเป็นมุมพักผ่อน ถัดไปก็โต๊ะทำงานนะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าและมีห้องน้ำในตัวด้วย ห้องนี้จะพิเศษหน่อยหนึ่งเพราะอะไร เพราะว่าห้องนี้นะคะ มีระเบียงที่กว้าง และออกแบบ facade นะคะ ให้สามารถปรับองศาได้นะคะสำหรับ facade ที่ออกแบบตรงระเบียงนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวให้เรานั่นเอง ซึ่งระเบียงที่กว้างนี้สามารถออกแบบให้เป็นมุมออกกำลังกายก็ได้ โยคะก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาโต๊ะไปนั่งก็ได้ เพราะถือว่าเป็น semi outdoor อีกจุดหนึ่งของบ้านหลังนี้เช่นเดียวกันค่ะ นั้นไปดูห้องนอนรองอีกห้องนึงแล้วกัน ว่าจะเล็กหรือใหญ่กว่านี้ไหม ไปกันค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนรองถัดไปเลย จะเห็นว่าเข้ามาแล้วให้ความรู้สึกไม่ได้เล็กกว่าห้องเมื่อกี้สักเท่าไหร่ถูกไหมสำหรับห้องนี้เข้ามาแล้วเจอกับสาวกเดดพูลเลยเนาะห้องนี้ก็สามารถวางเตียงและมีพื้นที่เหลือๆ โดยออกแบบด้านข้างนะคะ ให้เป็นโต๊ะทำงาน และมีห้องน้ำในตัวด้วย มีพื้นที่ไว้สำหรับเป็น walk-in closet ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดรามคำแหงวงแหวน จะเป็นแบบบ้านใหม่ของ เอส ซี Asset ที่ออกแบบให้เข้ากับยุค New Normal ตอนนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะกิจกรรมทำงาน เรียนหรือพักผ่อน ซึ่งล้วนแล้วแต่ใช้ชีวิตในบ้านทั้งสิ้น ด้วย Product ของบางกอกบูเลอวาร์ดนะคะ จะเน้นบ้านหลังใหญ่รองรับทั้งสาม generation เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่พักผ่อนพื้นที่อยู่อาศัยและสวนนะคะ เน้นความร่มรื่นเป็นหลัก โดยทั้งโครงการนะคะจะมีแบบบ้านทั้งหมด สาม type เลยด้วยกันค่ะ type แรกนะคะ Calm พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร type ที่สองนะคะ Cloud พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเก้าสิบแปด ตารางเมตร และที่เราอยู่ตรงนี้ type Captivate พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรค่ะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังตามหาบ้านหลังใหญ่ บ้านในฝันที่อยู่บนทำเลรามคำแหง วงแหวน นิดคิดว่าโครงการนี้ตอบโจทย์ค่ะ เพราะที่นี่นะคะเป็นบ้านหลังใหญ่ บนทำเลศักยภาพที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง ไม่ว่าจะอยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า ร้านสะดวกซื้อหรือ community mall ต่างๆ เนื่องจากสิ่งอำนวยความสะดวกอะค่ะ กระจายตัวไปตามเส้นทางรามคำแหง ร่มเกล้า และศรีนครินทร์ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นทำเลที่เดินทางไปได้สะดวกทั้งสิ้น ซื้อบ้านกับเราดียังไงรู้ไหม ซื้อบ้านกับเรานะคะ คุณจะได้รับบ้านราคาพิเศษ และสิทธิพิเศษก่อนใครๆ และเรายังดำเนินการเรื่องสินเชื่อให้ ดำเนินการเรื่องเอกสารให้ด้วย โดยคุณไม่ต้องกังวลนะคะว่ากู้บ้านเท่าไหร่ก็ไม่ผ่านสักที เพราะเราจะช่วยคุณเอง หมดความกังวลเรื่องตรงนี้ไปได้เลย เพราะเราดำเนินการเรื่องสินเชื่อให้ฟรี พาคุณชมโครงการฟรี และดูแลคุณแบบ วี วี ไอ พี ทางเรานะคะจะประเมินผลสินเชื่อให้ทราบภายใน หนึ่ง วันเลยทีเดียวรวดเร็วไหม จะมีบ้านทั้งทีนะคะ ไม่ต้องยุ่งยาก ต้องมีความสะดวกสบาย รวดเร็ว เซฟเวลาให้สุดๆ และถ้าใครชอบนะคะ สามารถกดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์ และกด Subscribe ให้นิด ตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เราจะพาคุณไปดูบ้านหรู ชมบ้าน luxury แบบบันเทิงบันเทิงแบบนี้ และได้รับความรู้เป็นพิเศษก่อนใคร Friendship Home ให้เราเป็นเพื่อนคุณดูแลเรื่องบ้าน